เฮ้ยน้ำแข็งตกพื้นไม่เป็นไรอ่านี่หอบใส่หม้อใหม่นี่อ่าแล้วขูดขิงก็ใส่เข้าไปหน่อยนี่อ่ะนี่ใส่แก้วอ้าวแดก เฮ้ยเราอยู่กันที่อินเดียนี่แล้วก็มีร้านร้านหนึ่งที่สกปรกโสโครกที่สุดนี่ในซอยอ่ะนี่เนี่ยผมว่านี่เปิดร้านมายี่สิบกว่าปีผมก็เนี่ยใช้หม้อใบเนี่ยเนี่ยเออเอออ่ะอันดับแรกก็นี่เอ้าโอ้โหโอ้โหหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยนี่อ่ะเทใส่หม้อให้เรียบร้อยนะนี่หม้อมึงนี่อยากจะผ่านสงครามโลกมาเฮ้ยอ่ะนี่เอออ่ะสลัดนมหน่อย อ่ะเทแม่งทั้งถุงอ่ะคนเนี่ยทนเข้าไปหน่อยอ่ะกองเหี้ยแล้วไม่รู้ใส่ <laughs> อ่ะใส่เข้าไปอีกนี่ออกเป็นน้ำส้มนะเออโอ้ยเอาใส่แม่งหมดหม้อเลยแล้วกันไอ้เหี้ยเฮ้ยอ่ะนี่เอาต่อไปนี่เป็นเซรั่มที่ผมผลิตเองกับมือแล้วมึงจะลองทำเหี้ยแล้วมึงไม่เท <laughs> จะลองฝาทำไมเฮ้ยอ่ะนี่คนลงไว้เอาใส่แม่งหมดเลยแล้วกันไอ้เหี้ยเฮ้ยอ่ะนี่นี่นี่ เอออ่ะใส่หมดเลยแล้วกันนี่แบรนด์ผมนะครับนี่ใส่กินแรงแดกแล้วมีแรงเออนี่คนเข้าไปเนี่ยเฮ้ยแบรนด์เหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะอยากอยากซื้อไหมขวดร้อยยี่สิบนะนี่แดกได้สองวันเฮ้ยแต่มึงใส่ทีเดียวหมดเลยอีเวนเฮ้ยอ่ะนี่ต่อไปก็ไอ้ปอกวุ้นใส่เข้าไปหน่อยนี่อ่ะเป็นเอ่อเป็นมันฝรั่งนะอ่ะนี่ใส่เข้าขูดเข้าไปนี่เอ้หน้านิ่งนิ่งนี่นิ่งนิ่งนี่นี่ขูดนี่นี่นี่จุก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 นี่เอาทุบน้ำแข็งต่อไปทุบน้ำเอาเหี้ยโอ้เอาชิบหายแล้วน้ำแข็งแตกเร็ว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 รีบมาใส่แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวลูกค้าเห็นเฮ้ยเอายังใช้ได้อยู่นะโอ้ไอ้เหี้ยมึงหอบมาทั้งถุงเลยทำไมเนี่ยไอ้เวนเฮ้ย อ่ะนี่คนเข้าไปนี่อ่ะให้มันเออเนี่ยทุบอีกสักถุงหนึ่งโอ้โหไอ้เหี้ย อย่าเพิ่งใส่ไอ้เวนเอาถุงออกก่อนเฮ้ย เฮ้ยกูไม่กล้ามองเลยเฮ้ยเอาเอาใส่ผงอะไรเข้าไปผงอ่ะผงไอ้นี่ผงชาอ่ะนี่อันนี้ขูดเหี้ยแล้วไม่รู้ขูดขิงขูดเหี้ยแล้วไม่รู้ใส่เข้าไปนี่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 โอ้โหถุงน้ำแข็งมึงยังไม่เอาออกเลยเฮ้ย เอาขูดไม่ให้หมดเลยนี่เอาเคาะหน่อยเออนี่อ่ะคนเอาไปใช้ทัพพีตะหลิวคนเข้าไปนี่เอาอกขาคนนี้ก่อนนะเอออ่ะเอาถุงเหี้ยแล้วอ๋อถุงน้ำแข็งเมื่อกี้นะเอออ่ะนี่เอา ใส่เอาเลยเนี่ยแก้วนึงเอามึงเอาวะกูเอาแก้วนึงอ่ะนี่เอาใครของมึงก่อนเลยอ่ะแดกเข้าไปเออต่อไปของใครอ่ะเอาให้ลุงก่อนแล้วกันอ่ะนี่อ่ะเอาตักใส่แก้วก่อนอ่ะนี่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 โหมีเศษเหี้ยอะไรไม่รู้เศษดินเศษอะไรอ้าวไม่ใช่ของมึงก่อนอ่ะเอาไปไอ้เหี้ยนี่ยืนดูอยู่ยังแดก <laughs> เอาต่อไปของลุงนะเออเอานี่เอาไปเอา thank you นะหลาน เอามึงเอาอีกเปล่าไอ้เหี้ยเอาแก้วเดี๋ยวกูเอาขี้แตกไล่สัตว์เฮ้ยนี่แดกว่ามีแรงก็จัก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 นี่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 กลับไปซัดยายสักสักทีเฮ้ยนี่นี่โดดนี่นี่นี่ดีดอย่างงี้นี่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 เฮ้ยยายโดนแน่ยายโดนแน่เฮ้ยเอาแดกแล้วมีเรี่ยวแรงมีกำลังนะนี่นี่ใส่รับนี่สำหรับผสมน้ำนะนี่ใส่อาบก็ได้ใส่น้ำอาบก็ได้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหเหี้ย ดินเหี้ยแล้วอ๋อนี่กูแดกเองให้ดูเลยเนี่ยนี่มันกินได้เออ